ไล่ชนิดครับ ผมจะไว้ใจประชาชนที่มาติดต่อได้ไหม
สุดยอด
ถึงเมืองอีก3 ปีผมก็จะเกษียณผมก็เลยจะห้างงานทำเพื่อว่า เกษียณไปส่วนใหญ่ตำรวจก็เงาอ่ะนะ ผมก็เลย ไปเรียนแพทย์แผนไทยทองสุขนะครับตำแหน่งก็รองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองตุด ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติหน้าที่ เสมียนประจำวันรับแจ้งความ ผู้ที่มาติดต่อราชการ ในเมื่อขณะที่ผมปฏิบัติหน้าที่ก็จะเห็นความทุกข์ของประชาชนที่มา รับบริการที่โรงพักบางคนเครียด ผมก็ใช้วิชาที่ว่าผมมีและได้รับใบประกาศจากโรงเรียน สาธารณสุขจังหวัดได้ออกใบอนุญาตให้กับผมได้ปฏิบัติหน้าที่ในการนวดได้โดยถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อให้ชาวบ้านที่มาสถานีตำรวจภูธรมีความสุข ลดความตึงเครียดเป็นกันเองพร้อมที่จะบริการประชาชน วันนี้คุณป้าก็มีความทุกข์เมื่อคืนได้รับทุกข์จากการ ถูกยิงบ้านนะครับ มีอาการเครียดเจ็บเข่า ผมก็จะทำการนวดให้ป้า นะครับ ขอโทษนะครับ
ใช้เวลาประมาณสักกี่นาทีได้ครับ
สัก5 นาที10 นาทีก็ได้
โอเค
ก่อนจะนวดเราจะต้องนึกถึงพระอาจารย์ก่อนนะครับ โอมนะโมชีวะโกโกมารพัจโจบูชายะขอให้พระองค์ พระอาจารย์ ที่ประสิทธิ์ ประสาทวิชาของข้าพเจ้าจงช่วยให้ป้าหายจากการเครียดนะครับ เราจะเริ่มนวดจากการ ผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลายความตึงเครียด
เออดี โรงพักเพื่อประชาชนเลย
โรงพักตำรวจแล้วผมก็ไปเป็นวิทยากรนวดให้กับโรงเรียนบ้านควนปริง ไปเป็นวิทยากรให้เพื่อโรงเรียนเขาจะได้ นักเรียนที่จบม.3 ไปได้มีอาชีพ บางคนไม่ได้เรียนต่อเขาได้วิชาชีพไป นะครับ พร้อมให้บริการประชาชนและก็ทางพนักงานสอบสวนเขาก็เร่งที่จะติดตามคนร้ายให้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อมาโรงพักแล้วต้องไม่เครียด เสาร์อาทิตย์มานวดได้บริการฟรี เสาร์อาทิตย์จะบริการเปิดฟรีเลยครับ
เดี๋ยวเราได้ลงสารวัตรอยู่
ต้องวันที่ผมเข้าเวรผมจะเข้าเวรวันเว้นวันนะครับ แล้วก็ภารกิจส่วนตัว ป้าเจ็บที่เข่าอะไรไหมครับ
น้ำมัน มองแล้วเป็นอะไร
สมุนไพรนะครับคลายเส้น
สมุนไพร
คลายเส้นนะครับ
หมดเลยกันเลย
เดี๋ยวไม่เป็นไรผมจะเก็บข่าว ไม่ต้องเก็บ
ตำรวจดีก็ต้องออกข่าวมั้งแล้วครับ คือภาคเรียนที่สองนี่ผมจะสอนการทำน้ำมันนวดให้กับนักเรียนเพื่อเอาไปขายเป็นสินค้าชุมชนให้กับโรงเรียน
เอาดี
หนึ่งตำรวจหนึ่งอาชีพ
นอกเหนือจากนวดกับผู้เสียหายแล้วก็พยานแล้วผู้ต้องหานวดได้ไหม ผู้ต้องหา
ถ้าเขาเจ็บป่วยเราต้องดูแลรักษาเขา นอกจากนั้นแล้วก็ตามชุมชนต่างๆผมก็ไปทำให้นะครับ บริการฟรีหมดเลยนะครับ ไม่คิดตังค์ มาได้เลยวันเสาร์อาทิตย์ นอกจากนวดเพื่อสุขภาพแล้วมีนวดน้ำมันอโรมาด้วย ว่าเกษียณไปจะได้ไม่เครียดครับ บางคน
เตรียมรองรับมาเรียบร้อย
ไม่มีอาชีพรองรับ เราต้องเตรียมรองรับไว้
เตรียมรองรับมาเรียบร้อยเลย
ผมก็คิดไม่แพง แต่ตอนนี้ผมจะเกษียณ
คือใน3 ปีนี้เราทำฟรี
ฟรีหมดแล้วก็จะไปช่วยโรงเรียนแล้วก็ช่วย ทำน้ำ
อื่นประสานมาเราไป
ได้หมดเลยครับได้หมด เพราะตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขเขารับรองแล้วจริงไหมครับผมก็สามารถทำได้เลย เราต้องช่วยชาวบ้านนะครับ เป็นไงผ่อนคลายไหมครับ จริงๆแล้ววันนี้ถ้าไม่นั้นผมจะมีที่นวดเตียงนวด
เอาไม่เป็นไรวันนี้เอารับรองว่า
ดังระเบิด
ผมเรียกว่าไทย
ว่ามานวดได้เลยนะ เป็นไงผ่อนคลายไหมครับ จริงๆแล้ววันนี้ถ้าไม่นั้นผมจะมีที่นวดเตียงนวด
เอาไม่เป็นไรวันนี้เอาเท่านี้ก่อนสาธิตได้สื่อดูก่อนเลย
คือ ให้สื่อดู เขียดไม่ขับมาสถานีตำรวจภูธรหนองตรุด ต้องให้เขียดนะครับ
เสีย
รอยเวรเขาพร้อมที่จะดูแลหมดเลย
คุณมา ขอบคุณมาค่ะขอบคุณมา
เมื่อด้านจิตใจก็มีตำรวจจิตอาสานี่แหละที่จะดูแลผี ไม่ให้ผีเครียด
คุณยายละค่ะเดี๋ยวจะที่คุณให้
ผมเอง58ก็อีก3 ปีเกษียณพอได้เลือกปีนึง แต่ถ้าไม่มีอาชีพตำรวจส่วนใหญ่ก็เสเพนะพอเอาไปแล้วก็เป็นตาแก้ที่ไม่มีคุณภาพ เป็นตาแก้ที่ไม่มีคุณภาพ นอนอยู่บ้านไม่เอาไว้ช่วยโรงเรียน ดมเลยครับ เราสมุนไพรล้วน
หน้าใสกันแล้วหน้าใสกันแล้วพอ
ๆนาใส่
ลองพวกเรามันนอนตีเดียวก็ไม่อะไร
ดมเลย เห็นไหมจะมีความถูก
ลงพักเพื่อประชาชนนะ
เห็นไหม ตำรวจมาลูบมาค้ำให้ความกังวลก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ มันต้องแบบนั้นแหละ
มาตั้ง
มาทานมันต้องมาทานเราเกิดเป็นคนมันต้องทำประโยชน์ให้ก
สังัคม
บสังคม คนเราอะ อาบาคนนึกนี่ไม่ใช่ครับ เราเป็นครูเดก็ไม่เคยรับเงินเดือนเลยเบี้ยเลี้ยงเลยแจกเด็กหมดเลย
เอาอย่าดีจังเลย
ซึ่งคือจะนวดฝ้าเท้า30แล้วก็นวดไอ้นี่ 50นวดน้ำมันอะไรได้เลยนะครับวันเสาร์อาทิตย์ถ้าวันไหนผมเข้าเวรมานวดเลยครับ
ตัว
ผมนวดให้สัก2 ชั่วโมงก็บายบาย มันจะได้รู้สึกบายที่มาโรงพักมีความทุกข์ไม่ได้ มาน้องตุ๊ดต้องมีความสุขจริงไหม จริงไหมตา
โอ้สมุนไพรกินเลย
อร่อยมากเลยเป็นลูกอมที่ว่าทำจากสมุนไพรเอาไว้แจกชาวบ้านเลยบางทีเพราะว่า ผมรับแจ้งความ ปุ๊บระหว่างที่รับแจ้งก็
นั่นแน่
ลูกอมก้อน1 เม็ด
กินก่อนเลยกินก่อนเลย
คืออย่างหน่อยๆที่จะด่าผม
ให้เกียรติก่อนเลย
ก็เขาไม่ด่าเลย
ได้ใส่ตำรวจอย่างนี้ก็ไม่ได้
ก็ว่าตำรวจกินไอ้ลูกอมแล้วปิดปากไปเลย1 เม็ด
กินลูกอมก็แล้วดาวได้แล้ว
อย่าด่าอย่าด่าเดี๋ยวผมทำให้ไม่ว่าจะแจ้งความรับเอกสารให้เป็นหลักฐาน แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นหลักฐาน รถชนรถเฉี่ยวเอกสารให้ต้องรีบทำให้ภายในไม่เกิน5 นาทีต้องเสร็จ คือการบริการต้องเร็ว
เออ เส้นที่พอลงมาได้เสร็จ
ตำรวจจิตอาสาสภ.หนองตรุดนะ เราต้องทำของดีมั้งแล้วชัวเพย ชัวมดไม่ได้ จริงไหมป้า ป้ามีความสุขขึ้นไหม ความสุขให้เครียดเมื่อมีตำรวจดีๆ มาคอยดูแลป้า มาโรงพักแล้วไม่ใช่มันหนังนาเม้นอยู่ตำรวจไม่เข้ามาทักมาทายเลยมันไม่ถูกใช่ไหม มันกระโดดวิ่งเข้ามาหา วันไหนมาวางมาเลยนะวันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ และนวดทั้งตัวเลยนวดทั้งฝ้าเท้า เรามีเบาะมีอะไรพร้อมหมดเลย อุปกรณ์เสริมผมก็ลืมเอามาแล้ววันนี้นี่ว่า สามารถ กดนู้นกดนี้ได้หมดผมก็ไม่คิดว่ายิ้มเลยไหม
หน้าตาใสเลย
หน้าตาสดใส
สดใสขึ้นแล้ว
ก็แสดงว่าตำรวจประสบความสำเร็จ
นั่น
ประสบความสำเร็จในการดูแลประชาชน จิตอาสาต้องทำได้ทุกที ไม่มีคำว่า เหลือปฏิบัติ นี่ผมไม่ใช่รู้จักป้านี่ ทำไมผมยังทำให้อะ เพราะอะไรอะเรามีจิตอาสาไง ป้ามาหนังนาถูกยุผมวิ่งมาถามตั้งแต่เช้าเลยว่า มีอะไรผมช่วย ร้อยเวรก็จัดการประสานงานทันที อีกไม่นานก็จะต้องได้ตัวคนร้ายนะเขากระทำผิดกับเรา เราต้องรีบต้องช่วย แต่ถ้าว่าไม่เรียนมาไม่มีใบประกาศจะเหมาะจะแพ้ซ่าซุกก็ไม่กล้าทำเขานะเดี๋ยวเขาผิดกฎหมายไงจริง ดีขึ้นไหมป่า
ดีขึ้นเลย
รู้สึกตาโล่งเลยนะ
นวดถูกจุดเลย
เนื้อทุก
แสดงว่ารู้จริง
รู้จุด ดูจากหน้าตาให้เขียนเลย จริงไหมครับ <laughs> ดีใจจริงๆเลย
เนี่ยสารวัตรกับ
ก็ใครที่ว่ามาโรงพักเครียดโดดเข้าช่วยทันที จะไม่มีการเหลือปฏิบัติ วันที่ผมเข้าเวร
ไม่ว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เราเริ่มโครงการนี้
เยอะเยอะเยอะครับ
หลายรายแล้วนะ
เป็นสิบเยอะเป็นแค่ร้อยเลยมั้ง
วันนี้ได้ออกข้าวแล้ว
ออกข้าวแน่นอนเพราะว่า ผมเคยหามั่วเรื่อง ไม่ใช่จิตอาสาไปหนังเฉยๆที มันต้องทำจริงอะ
ออกออกช่องไหนอะลูกยายจะได้เละมาก
แต่ร่วมแกส่งไอ้ นี่ ครับ
เละ
เดี๋ยว กดไลค์ไว้เลยกดไลค์ไว้เลยกดไลค์ค้างไว้เลย
เลยอย่าไปแต่ว่า
ดูหน้าปลา สดใสยิ้มมีความสุขด้วยความที่ว่า มาโรงพักแล้วไม่มีความทุกข์ไรเลย ไม่ได้เลยนะตำรวจเดี๋ยวตำรวจเรียงทำหายเลย เดี๋ยวเขาจะไปดูกล้องดูอะไร แล้วก็เดี๋ยวเช็คว่าใครเป็นคนร้ายต้องจับให้ได้
ยายป้าความว่างให้ด้วยลูก
เพราะว่าต้องจับให้ได้เพราะว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วต้องจับให้ได้ เป็นไม่ต้องกลัว
ดีแต่ไม่โดนยายป่านนี้ตัดทิ้งลูกหล้านยุ่งแล้ว
เขาเพิ่มเกิมได้ยังไง
อ๋อใช่
เลยลูกลูกไปเละได้เลย
ไหมพวกมันทหาร ครับจากระดับพื้นขึ้นกี่เมตรได้อยู่ จะต้องมองเขาต้องอยู่ระดับเป็นว่า
เละเลยเลย
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับป้ามันนวด มายืนท้ายเขากับพ่อมไทยเอ๊ะได้ออก
นวดได้รู้สึกเหมือนกันมั้ง
ดีขึ้นลูกผ่อนคลาย
เป็นไงมั้งครับ
สบายตัวลูก
เอาจริงนะ
ดี
นี่ก็เรา5 นาที 10 นาที
จ้าจ้าลูก
รู้สึกให้กังวลไหม
จ้า
ที่ว่ามีความทุกข์เมื่อคืนจะมาเจอตำรวจน้องตุดไม่ต้องโกหก
จ้าดีขึ้นลูกดีขึ้น
กล้ากันเนี่ยดีขึ้นนี่กันอ้วนนี่หลงขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นเลย หลงไหมหัวหลงไหม
ลง
หลงเลย
โอ้สุดยอด กดไลค์กดไลค์กดไลค์
เอาไปกิน
เดี๋ยวช่องเจ็ดออกสะเก็ดข้าวแน่
มาวัด
เริ่มนามมาลงครับ
สักครู่เดียวครับหนึ่งวินาที อ่าได้เลยครับผม
ขอบคุณครับ ก็มีชาวบ้านไหมไม่ต้อง
มาครั้งมาโรงพักหนองตรุดแล้วก็ต้อนรับเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้อนรับดีลูก ยายมีความประทับใจมากภูมิใจมากที่มีตำรวจดีๆแบบนี้
มาบ่อยไหมมาธุระบ่อยไหม
ก็ไม่บ่อยลูก
แต่เวลามาแบบนี้
เรามาก็ดีอยู่ลูกก็ให้ความ ต้อนรับดีลูก
ได้น้ำไหม
ให้น้ำต้อนรับให้น้ำแล้วก็บริการนวดให้ <laughs> นวดให้จะบอกเขา รู้สึกผ่อนคลายดีลูก ก็
แต่จริงคือจะบอกเขาค่ะ
กล้าเจ็บลูก
ซึ่งก็เหมือนกันนะ
ก็ ไล่หน้าที่อยู่ลูก
อ๋อที่วันนี้ป้ามาโรงพักมาทำอะไรกัน
มาแจ้งความเรื่องว่ามีคนยิงบ้านลูก
ไม่ไหวเลี้ยงเลยนะ
จ้ะ
เครียดไหมตอนมาเนี่ยรู้สึกมีความเครียดไหม
ตอนมาเครียดลูกเพราะว่า
อ่า
พอแต่ว่าพอได้นวดได้ก็รู้สึกดีขึ้นลูก
จากการบริการตำรวจตรงนี้ดีขึ้นไหม
การ
การบริการ
การบริการดีจ้ะดีมากครับ
เราเคยไปโรงพักอื่นๆมั้ยไปดูแล
ก็ไม่เคยไปลูกเพราะว่าไม่ค่อยมีเรื่องกันลูก
อ๋อ
เราไปแจ้งความบันทึกมาได้เลยมั้ง อะไรก็บริการเหมือนซื้อมั่งโรงพัก
อ๋อ โรงพักอื่นก็ไม่มีลูกบัตรเฮาแล้วยายไม่มีแต่ว่าแล้วติดต่อบัตรอะไรประมาณนี้เขาก็บริการดีลูกทุกทีแหละที่ยายไปนั้นก็บริการดีทุกทีจ้ะ